สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะฟิล์มค่ะ
ฟิวค่ะ
วันนี้ฟิล์มนะคะ ก็ได้สกุชชี่นะคะ มารีวิวนะคะ ก็เป็นสกุชชี่เมลอนจากร้านชวานะคะ
เม ลอน
เป็นสกุชชี่ตัวใหม่ของทางร้านชวานะคะ
ค่ะ ค่ะ
นี่เลยก็จะเป็นแบบว่าลูกเมลอนนะคะ ผลใหญ่ๆ
ด้านหลังก็จะเป็นคำเตือนแล้วก็มีภาษาไทยให้ด้วย
ใช่ค่ะ เป็นโปรดอ่านข้อแนะนำแล้วก็คำเตือน เหมือนจะเป็นแบบภาษาอังกฤษใช่ไหมแล้วเขาก็แปลเป็นภาษาไทยให้
ค่ะ
แล้วก็จะมีเป็นโลโก้ร้านชวานะคะ เดี๋ยวฟิล์มจะโชว์ที่หลังนะแป๊บนึงเดี๋ยวขอโชว์ด้านหน้าก่อน ด้านหน้าเขาจะเป็นแพ็กเกจสีเขียวเขียวไปหมดเลย
เขียวสีเขียวหนูชอบ
สกุชชี่ชิ้นนี้นะคะ ก็เป็นสกุชชี่ตัวใหม่ของร้านชวานะคะ แล้วก็สกุชชี่ชิ้นใหญ่นุ่มหอม slow นะคะ
ค่ะพี่ฟิล์มรู้ได้ไงว่านุ่มหอมและ slow
ลองบีบแล้วนี่ slow กลิ่นก็หอมนะพอบีบแล้วเขาจะมีรูให้ดมกลิ่นไงพอบีบกลิ่นก็จะออกมาเลยหอมมาก
พี่ฟิล์มเดี๋ยวเรามาดูแพ็กเกจกันแบบใกล้ๆเลยนะ
ค่ะ นี่นะคะคือแพ็กเกจของสกุชชี่ชิ้นนี้ค่ะ ก็จะเป็นสีเขียวไปหมดเลยใช่น้องฟิว
ค่ะ ใช่
นี่นะเขาก็จะมีเป็นป้ายตรงนี้ด้วย แล้วก็เขียนว่าเมล่อนนะคะ เป็นภาษาอังกฤษและภาษาไทย อันนี้เขียนว่า super soft
super soft
แล้วก็เป็นน้องเมล่อนใช่ไหม
เมล่อนเป็นคน
ตรงกลางก็จะเป็นรูปเมล่อน slow มาก แพ็กเกจด้านหลังก็จะมีโลโก้ชวานะคะ ตรงนี้ค่ะ ตอนนี้ก็จะเขียนว่าเมล่อน question นะคะคำเตือน แล้วก็โปรดอ่านข้อแนะนำนะคะ do not eat เป็นของสะสมเอาไว้บีบเล่นแล้วก็ห้ามรับประทานนะคะ
ค่ะ
เดี๋ยวเรามาแกะกันเลย
แกะ ดอดอ
พี่ให้
ไม่ใช่ หอมมากฟิล์มสกุชชี่ชิ้นนี้หอมเมล่อนมากเลยนะฟุ้ง
หอมมาก คือชิ้นมันใหญ่กลมดิกเลย แล้วก็กินหอมมาก
พี่ฟิล์มอันนี้กินได้ไหมอ่ะ
ไม่ได้ ฟิล์มจะบอกเลยนะคะว่าอย่าบีบแรงเพราะก้านเขาอาจจะหักได้นะ เพราะก้านเขามันเล็กอะ
และอันนี้นะคะคือสกุชชี่ห้ามรับประทานนะคะได้แค่บีบเท่านั้น
แล้วก็เป็นของสะสมเล่นสำหรับเด็กๆนะคะ
ค่ะ
แล้วลายเส้นเขาจะอยู่ตรงก้านนะ
ได้ ตั้งชื่อเราตั้งชื่อ
เมล่อนจัง
<laughs> เมล่อนจัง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 
นี่นะคะ น้องฟิวชอบไหม
ชอบเพราะว่าหอม
ใช่ ฟิล์มเป็นคนชอบกินเมล่อน แล้วก็แคนตาลูป แต่เมล่อนกับแคนตาลูปมันคล้ายๆกันเนาะ กลิ่นก็คล้ายๆกัน ฟิล์มชอบมาก ฟิล์มกับฟิล์มนะคะ จะให้เพื่อนดูแบบใกล้ๆเลยค่ะ ว่าจะ
ค่ะ
สวยขนาดไหนนะคะ เพราะรายละเอียดเขาสวยมากเลยนะ นี่คือสกุชชี่อะไรน้องฟิว
เมล่อนเมล่อนเมล่อน
ลูกสีเขียวๆนะคะ ลูกใหญ่มากเลย
เขียว
เป็นลูกกลมๆนะคะ และก้านเขาก็จะมีลายเส้นเขียนว่าชวาตรงนี้นะ ถ้าเพื่อนมองดีๆก็จะเห็นว่ามันอยู่ตรงนี้ ตรงก้านเขาก็ slow มาก แต่ว่าเน้นนะคะ อย่าบีบแรงนะ เพราะว่าก้านเขาอาจจะหักได้ ค่อยๆเล่นล่ะ และนี่ก็คือความ slow ของเขานะน้องฟิล
โอ้
เนี่ย น้ำหนักเขาก็
หนักอยู่
หนักก็ไม่หนักเบาก็ไม่เบานะมันปานกลางอ่ะถือว่าไม่ค่อยหนักนะคะ แต่เขาอะ slow มาก
เวลาบีบนะคะกลิ่นเขาก็จะฟุ้งออกมาเลยค่ะหอม
คือแบบว่าไม่ต้องแบบดมจ่อๆนะเวลาบีบเงี้ยกลิ่นเขาก็ฟุ้งออกมาแล้ว แต่แปลกคราวนี้พี่กิฟต์ทำลายเส้นมาตรงนี้นะคะทุกที่จะแบบอยู่ตรงตัวอะไรเงี้ยตรงก้นๆ
ตัวตูด
ตอนนี้เขาอยู่ตรงนี้ ลายเส้นอันน้อยนิดแต่ก็น่ารักนะคะ แพ็กเกจคือแบบแปลกใหม่มากนี่ แพ็กเกจเขามีเป็นน้องเมล่อนอยู่ตรงนี้ด้วยนะคะ แพ็กเกจก็สวยตัวสกุชชี่ก็สวยนะคะ
ค่ะ
สกุชชี่ชิ้นนี้นะคะฟิล์มฟิลก็ได้มาแล้วค่ะฟิล์มกับฟิล์มนะคะก็จะเก็บไว้ในคอลเลคชันทางร้านชวานะคะ
ค่ะ
ตอนนี้ก็มีหลายชิ้นมากๆแล้วนะตั้งแต่ชิบูย่าโทรุ่นแรกนะคะยันเมล่อนเลยแต่ว่าเสียดายมีมันจูรุ่นหนึ่งนะคะที่ฟิล์มไม่ได้เก็บไว้ที่เขาจะเป็นแพ็กเกจหน้ายิ้มนะเพราะว่าตอนนั้นฟิล์มเห็นว่ามันซ้ำกับตัวเก่าฟิล์มเลยไม่ได้เอามานะคะก็ขาดแค่ตัวนั้นตัวเดียวนะ4แบบ
นี่ลอน ตัวไหนหนูไม่รู้จ้ะ
น้องฟิวไม่เห็นตอนนั้นน้องฟิวไม่ได้อยู่
อ๋อ
แต่ว่าชิ้นนี้ฟิล์มชอบมากเลยเพราะฟิล์มเป็นคนชอบกลิ่นเมล่อนมากๆ
ค่ะ
ฟิล์มกับฟิวนะคะก็ขอบคุณร้านชวามากเลยค่ะ
ขอบคุณมากเลยนะคะเพื่อนๆคนไหนนะคะที่ยังไม่กดไลค์กดแชร์กด subscribe ก็กดให้พี่ฟิล์มกับน้องฟิวด้วยนะคะ
เพื่อใจพลาดชมคลิปใหม่ๆของฟิล์มกับฟิวค่ะ
ค่ะ
ติดตามฟิล์ม
ฟิล
ได้ที่ YouTube Facebook Happy Channel แล้วพบใหม่ในคลิปหน้านะคะ
Happy Channel
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย